สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว TOYOTA REVO ตัวนี้เป็น Double Cab นะคะ 4 ประตู 2.4 ตัว Mid Z Edition นะคะ ตัวเตี้ยนะลูกค้าเกียร์ธรรมดานะคะ สีขาวแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะคันนี้แม็กทองชุดแต่งมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม ภายใน
คันนี้ก็คือสวยๆเลยนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ จะได้เป็นเบาะผ้ารอบคันแบบนี้เลยนะคะ เบาะสวยสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาดนะคะพวงมาลัยมัลตินะคะอ่ะเลขไมล์นี่ไมล์แท้แน่นอนนะคะ 100% เลขไมล์อยู่ที่ 16,000 กิโลเท่านั้นเอง
ไม่น้อยนะคะ แล้วก็ส่วนหน้าจอนะคะ หน้าจอวิทยุหน้าจอสัมผัสนะคะ จากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ต่อบลูทูธได้ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็มี Smart Device Link ด้วยนะคะ ระบบแอร์นะคะ เย็นปกติเลยนะคะ
คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลัง 4 ประตูนะคะคันนี้ด้านหลังเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ตรงกลางวางแขนได้ ก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ เดินทางต่างจังหวัดก็คือสะดวกสบายเลย คันนี้เป็นล้อแม็กนะคะ ได้แม็กแบบนี้ไปเลยนะคะ อ่ะสวยมากคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 16,000นะลูกค้ารถสภาพเดิมๆนะคะ
นี่ข้างหลัง กันชนชุดแต่งนะคะคันนี้ บอกเลยว่าสวยงามนะคะ ข้างล่างนะคะ ช่วงล่างเดิมๆท่อเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีตำหนิเลย ไม่มีสนิมนะคะ ลูกค้าไม่มีน้ำท่วมแน่นอน
ตัวนี้จะเป็นตัวมิดนะคะ จะไม่มีกล้องมองหลังนะ
ถ้าเป็น
อ่ะนี่เลย
Z Edition นะคะ จะไม่มีกล้องมองหลัง
ลูกค้าท่านใด
ตัว Mid Z Edition
สนใจเดินทางกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ รถจอดอยู่ที่นี่นะคะ ทางร้านเปิดบริการทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0 บาทไม่ใช้เงินออกรถนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทรหน้าเพจได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะคะ ทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีด้วย ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะคะ
มาถึงเครื่องยนต์คันนี้ 2,400 ซีซีนะคะ กับ Toyota คันนี้นะคะ เป็นตัวมิดนะคะ เครื่องยนต์นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตลอดสัญญาและเลขไมล์แท้ด้วยนะคะ เรามีใบคุ้มครองให้จากสคบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ราคากันดีกว่านะคะ TOYOTA REVO นะคะ 2.4 Mid Z Edition นะคะ คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ลูกค้าถ้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ